คุณวสันต์ครับ
อ่ะมี สวัสดีค่ะคุณวสันต์คะ
ครับผม
บอกว่าอยากได้งานทำเหรอคะคุณวสันต์
ครับผมครับผมตกงานมาเป็นเดือนแล้วครับ
คุณวสันต์อายุเท่าไหร่ครับวสันต์อายุเท่าไหร่
แล้วได้งาน 48ครับ
48 ปีสุขภาพร่างกาย
ครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนี่ยหางานยากมากครับ
คุณวสันต์คุณวสันต์คุณวสันต์ตอบที่ผมถามครับ
ครับผม
คุณอายุ48 ปีอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อุตรดิตถ์อำเภอพิชัยครับตำบลบ้านนาราครับ
อำเภอ พิชัยอุตรดิตถ์นะ
ค่ะ
ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีไหม
ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีครับผม
นิสัยดีไหม
นิสัยปกติครับ
นิสัยปกติดีปกติหรือไม่ดีปกติ
ก็เหมือนคนทั่วไปครับ
คนทั่วไปเป็นยังไงล่ะพี่วสันต์ได้ตอบหรือคุณจะไปหางานทำเขาเราก็ต้องยืนยันให้ผู้ว่าจ้างเขามั่นใจโอ้
เพราะว่าคนทั่วไปก็คือไม่ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้าครับผม
ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้านะโอเค
ครับผม
แล้วทำอะไรเป็นบ้างล่ะครับ
เป็นช่างไฟครับผม
เป็นช่างไฟไฟฟ้า
ครับช่างไฟฟ้าครับช่างไฟฟ้าแล้วก็ทำซ่อมไฟฟ้าบ้านแล้วก็ทำไฟฟ้ารถยนต์ครับทำตามอู่ครับ
เป็น เดินสายไฟบ้านได้สายไฟรถยนต์ได้ใช่ไหม
ตามอู่ครับครับผม
โอ้รถยนต์
แล้ว
ใช้ได้ใช้ได้อย่างเงี้ยมีฝีมือ
ก็ทำถ้าเกิดทำงานร้าน อาหารก็ทำพวกเชฟในร้านอาหารทำ เกี่ยวกับในครัวเงี้ยได้ครับผม
เป็นได้หลายอย่างนะคุณนะติดต่อเบอร์โทรศัพท์คุณเบอร์อะไรครับ
เอา อะไรนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อคุณเบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับแต่ครับเดี๋ยวผมเพิ่งเอาเบอร์โทรศัพท์ก่อนครับ
คุณวสันต์นะคะแจ้งเบอร์เราคือ 0962042191 ถูกต้องไหมคะ
ถูกครับถูกครับ
204
0962042191
อ้าวพี่วสันต์อยู่อุตรดิตถ์อำเภอพิชัยมีความสามารถในการเดินไฟบ้านรถยนต์ทำงานอู่ได้
ใช่ครับ ครับ
นะครับติดต่อ 0962042191 นะครับเอาร้านอาหารไว้ก่อนนะเอาเนี่ยช่างเนี่ยเอาวิชาช่างดีที่สุดนะ
ทำงานร้านอาหารได้ครับผม ครับ ครับผมได้ครับ
หรือถ้าร้านอาหารแล้วจะต้องมีคนดูไฟดูระบบอะไรเงี้ยนะและทำอาหารได้ด้วยนะดี
ครับ
ครบวงจรช่างคนคนเดียวได้ผลเลย
นะ เขา
ค่ะ
ขอให้เป็นคนขยันอดทนนะครับและซื่อสัตย์ต่อนายจ้างเท่านั้นพอพี่
ขอบคุณครับ ครับผม
ค่ะ
นะ
ครับผมครับครับผม
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับลอง
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ดูนะ
วสันต์ค่ะ
0962042191 นะครับ